วิธีอุทิศส่วนบุญกุศล แผ่เมตตาให้พ่อแม่ ญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว ดวงจิตเทวดาภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ก่อนที่ท่านจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ค่ะ เวลาเราทำบุญหรือทำความดี ทานศีล ภาวนา เรานั้นก็ต้องการความสุข และต้องการให้ผลบุญนั้นเกิดขึ้นกับเรา และอยากที่จะเผื่อแผ่ไปให้สำเร็จ แก่ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ญาติทั้งหลายนะคะ เทวดาทั้งหลายภพภูมิต่างๆทั้งหลายที่มีทุกข์ จะใช่ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ด้วยกันทั้งนั้น แต่บุญนั้นจะถึงหรือเปล่า เราจะรู้ได้อย่างไร และเราควรจะทำอย่างไรให้บุญหรือความดีที่เราทำนั้นแผ่ไปถึงผู้รับอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า บุญคือชื่อของความสุข บุญคือพลังงานที่บริสุทธิ์ เป็นบารมีธรรม มนุษย์เราที่ต้องทำมาหากิน ขยันทำงาน ก็เพื่อที่จะอยากมีความสุข มีฐานะที่ดี มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มักเป็นของกลาง เป็นสมบัติของโลก แต่โลกของวิญญาณ โลกหลังความตายนั้น ต้องการคือความสุขค่ะ ความโปร่งโล่ง เบาสบาย ต้องการพลังงานที่เป็นความสุขอย่างเดียวเท่านั้น หลายคนเวลาทำบุญ ก็มักจะกลัวไม่ได้อุทิศบุญ รีบร้อน กระวนกระวาย ขาดสติ ไม่ได้สำรวจใจของตัวเองก่อน ก็นึกแผ่บุญ แผ่เมตตาออกไปเลย แบบนั้นเท่ากับว่าเราแผ่พลังงานที่ร้อนออกไป เป็นเรา เราจะรับไว้ไหม บางคนรู้สึกไม่สบายใจอยู่ ก็แผ่ออกไป เป็นเราจะรับไว้ไหม รับไว้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แถมยังได้รับความร้อนมาแผดเผาอีก มีแต่ขาดทุน วิธีที่ถูกต้องนะคะ คือเวลาทำบุญเสร็จแล้ว ก็ให้สำรวมสติซะก่อน หาที่สงบสงบ ให้ใจของเราเบาสบาย มีความสุขในบุญที่ได้ทำในวันนี้ บุญไม่ได้หายไปไหนนะคะ ให้นึกถึงเมื่อนั้นนึกถึงในใจ บุญกุศลที่สำเร็จแก่เรา ในวันนี้ เรามีความสุขมากเพียงไร ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณ มีความสุขเช่นเดียวกันกับเรา ถ้าไม่ทุกข์ ก็ขอให้คลายออกจากความทุกข์ ถ้ามีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยผลของบุญนี้ วันนี้ ตลอดทั้งวัน เราไม่เบียดเบียนใคร ใดๆเลย ทั้งทางกาย วาจา และใจ ขอผลบุญที่เราได้รักษาศีล ซึ่งเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ จงถึงแก่คุณพ่อ คุณแม่ เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณ ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้คลายออกจากความทุกข์ ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่แผ่เมตตา ความสุขออกไปตลอดทุกวัน ย่อมเป็นที่รักแก่เทวดามนุษย์ สัตว์ทั้งหลาย